จับมือไว้ไปจากนี้อย่ายอมแพ้ และหากแม้ในความฝันไม่อาจเดินไปและในตอนนี้ไม่หยุดลงไปแต่หากว่าเธอในวันนี้ต้องฝ่าฟันชีวิตไกลสัก
นี่มันร้องไห้หรือมันเป็นอะไรวะ อะจึ๊บอ้าวโยมร้องไห้ทำไมเนี่ยอ๋อกำลังหาร้านเติม Robux อยู่สินนะ งั้นหลวงเจ้ขอแนะนำ Dive Buck เว็บเติม Robux สุดคุ้ม rate สูงถึง 4.5 จะเติมแบบกลุ่มหรือแบบ ID Pass ก็ได้ เรามีบริการหมด มีแบบสุ่มของรางวัลด้วย รออะไรอยู่ล่ะ รีบไปเติมเลยที่ Dive Buck ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเว้ย เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าถึงเวลาแล้วกับ Anime Fighting Simulator Update Source Style แหมกดเลยกูกดเลยนะฮะ อัปเดตสดๆร้อนๆนะครับนะกับ Anime Fighting Simulator กูทำหน้าเหมือนตัวนี้เลยตอนเนี้ยนะฮะ ก็นะครับอัปเดตในครั้งนี้นะฮะอัป Demon Slayer นะฮะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวกับอัปเดตที่ 10 อัปเดตที่ 10 คร่าวๆมี training ใหม่ก็คือที่ฝึกใหม่นั่นเอง2แชมเปี้ยน 3 พื้นที่การอบรมใหม่เอาอ๋อ อันนี้ trading นะฮะ ภาษาปากีสกูเนี่ยเริ่มย่ำแย่ขึ้นทุกวันนะครับ ใหม่คลาสดาบใหม่ฮะ โอเคนะฮะ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว Demon Slayer ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีกี่ปราณนะครับ พร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่า Let's go ครับผม สวัสดีเหล่าผู้คลั่งไคล้อนิเมะและมังงะทุกท่านนะฮะ อยู่ผมซีฮะจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันใน Roblox Anime Fighting Simulator นะครับ episode ที่เท่าไหร่ช่างแม่งมันนะฮะเพราะกูก็ลืมเหมือนกัน กดเพลงก่อนเลยครับผม ปิดเพลงทันทีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลิขสิทธิ์แดกกูแน่นอนนะฮะ อยู่กับหลวงเจ้คนเดิมเพิ่มเติมคือพกดาบหนึ่งเล่มนะฮะ ถ้าอยู่กับ Anime Fighting ก็ต้องเจอกับหลวงเจ้นะครับ เพราะว่าพลังเขานั้นโหดจริงๆนะครับ 932M ยังกากนะฮะกูบอกเลย <laughs> ก่อนจะเริ่มกันนะครับขอบคุณ fan art กันด้วยสำหรับใครที่อยากจะส่ง fan art สามารถส่งได้ที่ Discord maoukuma หรือว่าแฟนเพจ maoukuma นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกอกแก้วนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อคลิปลงนะครับคุณก็จะได้เป็นแรกทันที ซึ่งเอาไปทำอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน อัปเดตในครั้งนี้นะฮะก็มาดูที่ดาบก่อนเลย มาดูกันว่าดาบมาหรือเปล่านะ ครั้งก่อนมีดาบอะไรบ้างนะ ดาบกูก็ปลดล็อกได้แค่นี้แหละทุกคน นะครับน่าจะเป็นดาบของเซนเนสึปะนะครับดาบจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะฮะว่าโคตรเท่นะครับดาบเซนเนสึมันเท่อยู่แล้วนะครับเซนเนสึเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดใน Demon Slayer แล้วนะฮะและก็คลาสใหม่ใช่ไหมเรื่องคลาสเนี่ยผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะฮาชิระนะครับน่าจะเป็นนี้นะฮะเป็นผู้นำอะไรพวกนี้อ่ะมันมาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรหมดแหละนะครับนะอัปเดตครั้งนี้ค่อนข้างจะอ้างอิงจากดาบพิฆาตอสูรหมดเลยโอเคงั้นเราไปดูนะฮะสถานที่ฝึกใหม่แล้วกันนะครับมันน่าจะอยู่ที่เมืองของลูฟี่นะฮะงั้นก็บินไปเลยลกเจ้นี่ฮะเขาใช้วิชานะครับนะเดินพสุธานะครับโดยการเอามือของเขาเนี่ยนะครับหันไปด้านหลังเหมือนนารูโตะนะฮะแล้วเขาก็สามารถบินได้แต่อาจจะบินได้ไม่เร็วมากนะครับเพราะว่าวิชาของเขายังไม่สมบูรณ์เราจะเข้าประตู warp ที่2ไปนะครับนะ Terminal 2นั่นเองนะครับเพื่อจะ warp ไปที่เมืองของลูฟรีดนะครับไปเลยมาแล้วมาแล้วโอ้โห play เลยนะฮะเหมือนเดิมเลยวน loop ปิดเพลงนะฮะ เราต้องตามหาไอ้ไมเคิลแจ็คสันก่อนนะครับมันชื่ออะไรนะกูจำไม่ได้เลยเนี่ยที่นี่น่าจะมีที่ฝึกใหม่2ที่นะครับก็คือที่ที่เราไปที่ไปฝึกเป็นนักดาบพิฆาตอสูรน่ะแล้วก็ตรงนี้ฮะตรงนี้คือใคร เจ้าเป็นใครเนี่ย ประตู เฮ้ยแล้วแกเป็นใครชื่อก็ไม่มีงงงงวย what the fuck ใครรู้บอกกันด้วยแล้วกันว่ามันคืออะไรวะน่ะพี่แกมันยืนมืดอยู่เลยเข้าไปก็มีประตูอะไรก็ไม่รู้นะฮะน่าสงสัยจริงๆนี่ตรงนี้หรือเปล่าแน่เอ้ยน่าใช่เลยใช่เลยนี่เลยฮะอากุมะนี่เลยตัวนี้เลยไอ้ไมเคิลแจ็คสันนะครับนะอุ้ยอย่างที่ว่ะนะฮะก็ทำโมเดลได้ที่มากกดเข้าไปเลยว้าวว้าวที่นี่เป็นที่ฝึกนะฮะ 1000 SX Physical Strength นะครับตรงนี้ใครที่ดูอนิเมะตอนท้ายๆนะก็จะรู้ว่านี่คือเมืองที่อยู่ในตอนที่ 25 ป่ะ น่าใช่นะอุ้ยเขาปั้นโมเดลได้เท่มากเลยว่ะก็คล้ายๆอยู่นะคล้ายๆอยู่นะเกือบเหมือนแล้วเกือบเหมือนแล้วเฮ้ยแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะนะฮะเกมแม่งดีสมแล้วฮะที่เป็นแบบ anime fighting โคตรดีฮะใครที่พลังถึง 1000 SX ก็สามารถมาฝึกได้ที่นี่ไม่เหมาะสำหรับกูแน่นอนนะไม่ใช่แนวเลยยังเหลืออีกที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปหาก่อนเฮ้ยไอ้นั่นมันคืออะไรวะน่ะไม่เคยเห็นว่ะไอ้ตรงนี้มีน้องบอกมาแล้วนะครับว่ามันมาจากเรื่อง Hunter x Hunter นะครับเป็นหอคอยที่พวกพระเอกมันไปฝึกประลองอะนะครับส่วนตรงนี้นะฮะ 1000 SX Durability นะครับ มันคือบ้านเหรอมันคือบ้านของอนิเมะเรื่องอะไรวะไม่เข้าใจไม่ใช่ไม่เข้าใจกูจำไม่ได้เฉยๆนะฮะใครรู้บอกกันด้วยแล้วกันนะครับและก็ที่สุดท้ายน่าจะเป็นตรงนี้นะฮะนี่ลายนะครับที่ที่เราจะเข้าไปทดสอบการเป็นดาบพิฆาตอสูรนั่นเองตรงนี้นะฮะว้าวนะครับนี่เลยฟูจิคาเนะโมโตเทรน motherfucker อะไรเนี่ย 1000 SX จักกะนั่นเองนะครับก็เป็นต้นไม้ที่พวกเหล่าอสูรเนี่ยมันกลัวนะฮะสำหรับใครที่อยากจะฝึกก็พลังถึงมาฝึกได้นะครับเก็บกล่องก่อนเลยโคตรเฟี้ยวอยู่โคตรเฟี้ยวอยู่นะฮะไปได้เวลาแล้วนะครับเราจะกลับไปที่เมืองเดิมกันเพื่อจะไปปราณนะครับนะไม่ใช่รับปราณเราไปสุ่มปราณนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมีโอกาสได้ปราณอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยสำหรับใครที่อยากจะสุ่มปราณนะครับก็ให้มาตรงที่ สนามฝึกเซลล์ตรงนี้นะครับก็จะมีไอ้แก่นะครับ ไอ้แก่นะครับให้เราสุ่มอยู่ Unlock Source ก็ปราณเนี่ยมีทั้งหมด3ปราณนะครับในตอนนี้ก็คือมีปราณวาลีนะครับปราณอัศนีแล้วก็ปราณไฟนั่นเองนะครับปราณวาลีเนี่ยมีโอกาสออก 61% นะครับแล้วก็ปราณอัศนีมีโอกาสออก 37% ส่วนปราณไฟมีโอกาสออก 0.82% โอ้โหมันยากขนาดนั้นเลยวะมาเริ่มกันเลยผมยังไม่เติมก่อนเพราะเรามี 1,000 อยู่นะครับลองดูดิว่าดวงผมมันจะได้ปราณไฟเลยหรือเปล่านี่เลยนะฮะมาถึงกูได้ Thunder ก่อนเลยนะครับงั้นเราก็จะรีวิว Thunder ก่อนนะครับไปสลับปราณนะครับนี่เลยปราณเป็นเลขอะไรวะเนี่ยอุ้ยเลข0เลยทีเดียวนะสังเกตได้ว่าเสื้อคลุมเนี่ยก็จะเป็นเสื้อของเซนสึนะครับแต่ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ เหมือนเซนสึเกะ skill ก็จะมี ZXC นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับกดเลข0ก่อนเลยนะฮะเฮ้ยจะแฮปโอ้ โอ้ โคตรน่าเกลียดเลย หลวงเจ้มึงใส่โอ้โหยูกะตะมาดูท่า Z กันก่อนดีกว่าครับผมมากด Z ครับผมเราต้องใช้ดาบด้วยโอเคมาเอาดาบออกมากด Z เฮ้ยจะแฮปอุ้ยเป็นการปาดหนองฮะท่านี้นะครับ cooldown เท่าไหร่วะเนี่ย Thunder and Flash นะครับเป็นการแบบพุ่งไปเฉือนนะครับนี่เลย ไม่โคตรเท่จังเลยว่าหลวงแจ้อีกรอบหนึ่งชเวฟอุ้ยนะฮะเอฟเฟกต์แม่งอลังการว่ะท่า X ครับผมมาดูกันเฮ้ยจะแวบอุ้ยเป็นการม้วนตัว นะฮะฟันรอบๆเป็น Thunder นั่นเองเป็นสายฟ้าอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเท่ๆชเวฟโอ้โหเหมือนมังกรลงมาเลยอะต่อไปท่า C ครับผม อ๋อท่า C เป็นการ โอ้ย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  อ๋อท่านี้มันหกทบนี่นาว้าวหกทบผมต้องเล็งด้วยปะเนี่ย ชวบ เฮ้ยจะปึ๊บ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  เท่เท่เท่อยู่นะฮะถ้ามันมีแอนิเมชันตอนชาร์จด้วยเนี่ยน่าจะเท่น่าดูเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนมันไม่ค่อยชาร์จเท่าไหร่เลยวะโอเครอมัน reload นะเฟียบ มันมีชาร์จปะดูฮะมันไม่ชาร์จเลยอะมันวิ่ง <laughs> เหมือนมันวิ่งสับอะไอ้จิ๊บหายแต่มันกูตลกจังวะหรือมันเป็นพ่อหลวงเจ้ด้วยวะมันเลยตลก <laughs> แม่งเอ้ยเหมือนวิ่งเอาดาบไปทุบหัวใครก็ไม่รู้อะโอเคโอเคนะครับตอนนี้เหมือนค่า special ของผมจะหมดแล้วนะครับเราต้องเติมก่อนนะกูรู้เลยว่า Flame Style เนี่ยมันน่าจะออกยากมากเราต้องเติมก่อนเลยนะฮะแน่นอนครั้งนี้หลวงเจ้ต้องเติมแพ็คสุดท้ายไปเลยนี่เลย 7,000 เนี่ยอย่างที่เติมไปเลย 2,000 Robux แน่นะฮะเรามีโอกาสสุ่มทั้งหมด7 ครั้งด้วยกันนะครับมาดูกันนะฮะ แฮ่ต่อไปเลยครับเฮ้ยฮ่า โอเคโอเค water ครับผม water นะฮะต่อไปก็คือปานวาลีครับผมเป็นปานของพระเอกของเรานั่นเองนะฮะมาดูกันนี่เลยเป็นชุดแบบนี้เลยนะฮะเหมือนเดิม skill ก็มี ZXC นะฮะกดเลข0เหมือนเดิมเขาจะแฮปนี่เลยเฮ้อกูละเพลียกับชุด <laughs> มาดู skill แรกกันดีกว่าครับผมกับ Z เฮ้ยจะแฮปอุ้ย คุยทีว่ะนะปาดอีกแล้วอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเปียบนี่อุ้ยแต่ว่าเอฟเฟกต์มันเท่มากเลยนะครับคล้ายๆในอนิเมะเลยอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง มีคนวิ่งเข้ามาเฮ้ยจะแฮปนี่ต่อไป skill X กันดีกว่า skill X skill X เฮ้ยจะแฮปอุ้ยท่านี้มันปานวาลีรูปแบบที่เท่าไหร่จะไม่ได้3หรือเปล่าไม่รู้ ไหนกูขอลองไก่ตัวนี้ดิไอ้จะแฮ โอ้ยถึงอยู่เนี่ย ถึงอยู่เนี่ยพี่ผมไม่ยุ่งละกันเดี๋ยวกูตายนะฮะเป็นท่าม้วนตัวนั่นเองนะฮะ ท่า C เลยละกันท่า C ท่า C ยาฮ่าอุ้ย ท่านี้มันท่าอะไรเนี่ยน้ำตกเหรอนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็เท่เว้ยนะโคตรเท่เลยนะครับนี่คือปานวาลีนะครับเป็นปานที่ออกง่ายที่สุดนะครับในบรรดาปานทุกปานนะครับ ถ้าเปรียบก็ได้เป็นปานที่กากที่สุดนะฮะ <laughs> เรามีโอกาสสุ่มอีก6ครั้งเราต้องได้ Flame Style นะครับถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องไปหา ID น้องๆนะครับที่เขาสุ่มได้นะครับโดยที่ไม่เสียตังค์สักบาทซึ่งพอกูเสียตังค์แล้วไม่ได้ทุกทีไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะโอเคลุยเลยแล้วกัน Flame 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 ทันเดอมาจะฟักเก๋อไอชิบหายต่อเลยต่อเลยเฟรมมาแน่นอนเฟรมมาแน่นอน ไอ้ลุงชีวิตอย่าย่อท้อนะครับสุ่มต่อไป กำหมัดแล้วนะลุงกูกำหมัดแล้วนะโอ้ยมีโอกาสสุ่มอีก4 ครั้งฮะ มาหน่อยดิเฮ้ยโอ้โห ชิด motherfucker เฟรมอะเฟรมอะเฟรม เฟรมกับพี่เฟรมเฟรม ครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอ <laughs> นี่คือครั้งสุดท้ายที่กูจะสุ่มกับมึงไอ้เฟรมนางโง่นโอกาสออก 0.82 ได้ไม่ได้อยู่ที่มึงแล้ว โอเคครับไป ID อื่นเลยไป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 โอเคทุกคนครับเราอยู่กับ ID น้องที่น้อง FC ที่ส่งมาให้นะฮะโอ้น่ารักมากเลยแต่งตัวนะครับยังชอบนะฮะแต่ก็สู้หลวงเจ้เราไม่ได้หรอกบอกเอ้ยเอา เล่นลิ้นเนี่ยมึงเล่นลิ้นนะปานไฟนะฮะก็มีทั้งหมด3 skill เหมือนเดิม ZXC นะครับเราต้องมีดาบด้วยมาโอ้ยดาบเหมือนหลวงเจ้เลยมึงหนีอ่ะกระจอกจริงว่ะคนสมัยเนี่ยนะฮะโอ้โหมาดู skill Z กันดีกว่าเฮ้ยจะห้า ปาดอีกแล้วอ่ะโอ้โห skill แม่งอะไรอะไรก็ปาดเอฟเฟกต์ก็เหมือนไฟเหมือนย้อมแมวกันมาเลยอะ สามอันนี้เหมือนย้อมแมวกันมาเลยงั้นแปลว่า skill X เนี่ยต้องมีอะไรหมุนๆหรือเปล่า อู้ไม่ว่าอู้อู้อู้โคตรเท่นะฮะบอกเลยว่าโคตรเท่มากเลยเฮ้ไงวะเพื่อนเฮ้ เฮ้เฮ้ ตายโหงเฮ้ ต่อไป skill C skill C ป้ามอ้าว skill C เป็นการปาด <laughs> พุ่งไปปาดนะฮะกูว่า skill X เนี่ยควรจะเอามาทำเป็น ulti มากกว่านะเพราะมันอลังการกว่าเยอะเลย <laughs> นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ได้อยู่ skill C ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะเป็นการปาดและมีไฟออกมานะครับอุ้ยมันคล้ายๆมีมังกรออกมาด้วยวะเฮ้ยจะแฮปอู้มังกรแล้วแหละมังกรหรือหมาป่าเอาแล้วนะฮะ3 choice แล้วตอนนี้นะครับมังกรนกหรือหมาป่านะฮะ <laughs> แต่กูว่ามังกรนะโอเคนะโอเคนะครับสำหรับการรีวิวก็มีประมาณนี้นะฮะน้องๆชอบปราณไหนกันมากที่สุดก็คอมเมนต์กันด้วยละกันส่วนตัวผมว่าปราณไฟน่าจะเฟี้ยวสุดนะฮะถึงกูจะชอบอัศนีก็เถอะอัศนีมันดูกระโปงมากเลย <laughs> มันเหมือนวิ่งเล่นนะฮะ skill สุดท้ายมันกูละเพลียกูไปละ